นี่ครับธรรมดาแหละครับนะครับเดี๋ยวดูฮะนะครับกรรมมันก็เล่นงานเขาเองนะครับอย่าไปนะครับเวลาเกิดมีปัญหาอย่าไปโกรธอย่าไปเคืองกันนะครับอย่าไปโกรธอย่าไปเคืองกันนะครับให้เมตตามากๆยิ่งเราเมตตามากๆแล้วเขายิ่งทำเรากรรมมันจะกลับไปหาเขาเพิ่มเป็นทวีคูณ นะครับนี่ ทำไมถึงบอกเป็นความคือนะครับผมจะเข้าใจในวาระจิตของวาระกรรมนะครับผมจะจะอธิบายให้ท่านเข้าใจแบบละเอียดจำไว้นะฮะหนึ่งเราเราทะเลาะกับบุคคลคนหนึ่งนะครับนะครับบุคคลคนหนึ่งเขาทะเลาะกับเราถูกไหมเออถ้าสมมุติเนี่ยเราเป็นผู้ที่มีศีลธรรมเราเป็นคนนักปฏิบัติเนาะเป็นนักปฏิบัติเป็นคนที่มีศีลธรรมมีหลักธรรมประจำใจเขามาทะเลาะกับเราเราก็มองเขาเป็นดีนะไอคนเนี้ยเขาโยนไฟใส่เราปุ้งปุ้งปุ้งฮะใช่ไหมไฟเนี้ยมันจะเข้ามาหาตัวเราแล้วมันก็จะวนออกนะครับมันจะวนออกแล้วดีดกลับไปหาเขาถ้าถ้าเราไม่คิดอะไร นะครับแต่ถ้าเราไปคิดตอบโต้ปุ๊บตูมเท่ากับเราร่วมกรรมนะครับเนี่ยเท่ากับเราร่วมกรรมเข้าใจความหมายไหมฮะแต่ถ้าเรายืนนะครับด้วยจิตใจนะครับตามศาสนาตามหลักของเราคือความเมตตาธรรม กรรมมันจะกลับไปเร็วมากนะครับนี่สอนไว้เลยนะนี่เป็นเทคนิคเลยนะเออนี่เป็นเทคนิคเลยนะครับผมจะสอนผู้คนให้เวลายามที่เราถูกคนโจมตีโดยที่เราไม่ผิดนะโยเอ่อย้ำว่าเราไม่ผิดนะครับแล้วเราโดนใส่หาอย่านะครับอย่าพ่นกลับโดยเด็ดขาดเพราะสิ่งที่เราพ่นอาจจะเป็นน้ำมันก็ได้นะครับให้เรานิ่งนะครับเออนิ่งแล้วก็เมตตาเขาค่อยๆขยายเนื้อความค่อยๆชี้แจงเขาไปให้กรรมมันเล่นกลับไปมันจะไวมากถ้าเราไปโต้กรรมมันจะไปช้ามาก นะครับกรรมจะไปช้ามากนะครับนี่ผมเนี่ย นะครับเคยมีปัญหานะครับเคยมีปัญหานะครับเวลาที่ผมไปขึ้นช่องเนี่ยกับคุณพุทธเนี่ยอมรินทร์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนทุกคนเคยเห็นผมอยู่ออกอยู่ช่องรายการต่างคนต่างคิดเห็นไหมหายไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมรายการต่างคนต่างคิดหายไปแล้วเห็นไหมอ่านะครับผมใช้เวลานะครับเกือบปีนะครับครั้งแรกที่คุณพุทธพลาดหนึ่งท้าทายครูบาอาจารย์นะครับตอนนั้นผมนะครับท้าทายผมว่ามันมีจริงเหรอมันไม่ใช่หลอกลวงเหรอไปขึ้นสโลแกนหลอกลวงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าใช่ไหมนะครับเนี่ยก็ท้าทายผมผมก็เลยถามคุณพุทธว่าคุณพุทธผมอะเรียนมาตั้งแต่เล็กสวดมนต์เก่งมากคุณพุทธอยากรู้ว่าสิ่งลี้ลับมีจริงไหมนะครับคุณพุทธเอาบัตรประชาชนมาให้ผมนะครับทุกวันนี้คลิปยังอยู่นะลองไปเปิดดูนะครับปู่มหามุนีลองไปดูใน YouTube ดูได้นะครับปู่มหามุนีนะครับเอ่อขึ้นช่องอมรินทร์แค่นี้มันก็น่าจะขึ้น นะครับเนี่ยปู่มหามุนีขึ้นช่องอมรินทร์นะครับแล้วปู่ก็ถามถามตอบว่าคุณพุทธอยากรู้ว่าสิ่งพวกนี้มีจริงไหมคุณพุทธเอาบัตรนามสกุลมานะครับเอาบัตรประชาชนมาให้ผมถ่ายเอกสารมาให้ผมเดี๋ยวผมสวดมนต์ให้นะครับจะสวดมนต์ให้ดีนะครับเนี่ยจะสวดมนต์ให้ดีหรือให้เลวลงในชีวิตของคุณผมก็ทำได้เพราะผมเก่งด้านนี้ผมสวดมนต์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมตั้งแต่อยู่เขมรตั้งแต่อยู่ที่นี่ประเทศไทยเขาก็สอนให้ผมสวดมนต์ท่องมนต์ทั้งวันนะครับเก่งในเรื่องมนต์คาถาต่างๆนะครับและสอนเทคนิคการใช้ นะครับทุกอย่างมันมีเทคนิคของมัน นะครับเปรียบเสมือนกับ นะครับเออเขาเรียกว่าอะไรอะนะครับคือเขาอยากรู้เราก็นั่นแล้วไปครั้งที่สองนะครับคุณพุทธพลาดครั้งที่สองคือคุณพุทธนะครับเรียกผมไปตรวจสอบในเรื่องเกี่ยวกับนะครับการลับคมมีดนะครับคาถาลบคมมีดแต่คุณพุทธนะครับหักหลังนะครับเออนะครับไม่เรียกว่าหักหลังเราเป็นเทคนิคของเขานะครับคุณพุทธเตรียมมีดเอาไว้ในรายการเกือบนะครับเกือบห้าเล่มนะครับวันนั้นมีประมาณสามเล่มหรือสี่เล่มนะครับเออทางรายการอมรินทร์ไม่บอกผมเลยสักคำหนึ่ง นะครับเนี่ยคุณหยิบมีดมาแล้วเฉือนเนื้อหนังผมเออนะครับโชคดีนะครับที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแก่นะครับที่ผมเคารพและศรัทธานะครับผมถวายเนื้อหนังให้พ่อแก่ไปไม่งั้นวันนั้นนะครับลูกน้องคุณเฉือนผมเข้าอยู่แล้วนะครับนะครับถ้าเป็นคนธรรมดาก็เข้าอยู่แล้วนะครับมึงเล่นเฉือนซะจนเป็นหนังหมูขนาดนั้นนะครับเนี่ยมีการสีด้วยนะมีการกดด้วยนะนะครับนี่นั่นงานลองของนะนะนั่นคือพลาดกันที่สองของอมรินทร์นะครับเนี่ยคือพลาดกันที่สองอยากลองกับครูนะครับเนี่ยคนอย่างผมเนี่ยตายแทนครูได้นะครับเนี่ยไม่ใช่แบบมากะโหลกกะลานะครับเนี่ยไม่ใช่นั่นแหละที่คุณพูดพลาดนะครับเนี่ยและตั้งแต่นั้นมานะครับผมก็ไม่เคยคิดอะไรกับคุณพุทธเลยนะแต่จำไว้นะครับว่ามันเป็นวิบากกรรมนะครับที่ผมที่ผมเคยไปเมื่ออดีตชาติกับคุณคุณพุทธมาผมคิดอย่างนี้นะอาจารย์จะเป็นจริงไม่เป็นจริงผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าเมื่ออดีตชาติผมก็คงจะไปนะครับอะไรกับเขามานะครับจึงทำให้เขานะครับคิดแบบนี้นะครับผมคิดแค่นี้เองนะครับทีนี้กุศลมันก็เกิดไงพอเกิดเสร็จปุ๊บตูมมันก็กลับไปหาคุณพุทธนะครับรายการต่างคนต่างคิดก็เลยปิดตัวลง นะครับ <laughs> ถูกไหมนะครับมันไม่มีความบังเอิญหรอกนะครับรายการต่างคนต่างคิดปิดตัวลง นะครับแล้วมันน่าอัศจรรย์ นะครับความอัศจรรย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่เป็นความเชื่อนะนะครับช่องแปดเจาะประเด็นก็ปิดตัวลงช่องใบยี่สิบที่คุณยุคนเคยเป็นพิธีกรก็ปิดตัวลง นะครับทุกช่องนะครับทุกรายการที่เอาผมไปออกรายการปิดตัวลง นะครับโดนยึดใบอนุญาตนะครับเนี่ยแล้วก็นะครับ แยกกันนะครับแยกย้ายกันหายกันหมด นะครับนี่คือความจริงนะครับนี่ลองไปดูได้นะครับเนี่ย